สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดก็มีวิธีเช็ครายได้เข้าบัญชีทุกวัน สำหรับ creator นะคะที่สร้างช่อง YouTube ของตนเองนะคะ ก็จะมี App หลักๆ สอง App มาแนะนำกันนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น App ที่แอดใช้อยู่ประจำนะคะ ก็จะมี yt studio นะคะ กับ adsense ทู นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันแรกกันก่อนนะคะ ก็คือ adsense ทู นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกแล้วนะคะ จะเห็นว่ารายได้ของเราจะเป็นศูนย์นะคะ เนื่องจากว่าแอดยังไม่ได้รับพิมพ์ แล้วก็ แอดยังไม่ได้รับพินจาก Google adsense นะคะ จึงทำให้เราไม่สามารถมองเห็นรายได้ที่แท้จริงของเราได้ App นี้นะคะจะเหมาะสำหรับ คนที่กรอกพินยืนยันกับทาง Google adsense แล้วก็จะสามารถเห็นรายได้ตามจริงในหน้านี้นะคะ ต่อมานะคะ App อันที่สองนะคะที่แอดใช้บ่อยมากที่สุดนะคะ ก็คือ yt studio นะคะ หรือ youtube studio นะคะ ซึ่งเป็น App ที่สุดยอดที่สุดนะคะ ในขณะนี้แล้วนะคะ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครแล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่หน้าแรกได้เลย ซึ่งเมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าแรกแล้วจะขึ้นหน้าแดชบอร์ดของ App นะคะ ให้ดูหัวข้อ Analytics ยี่สิบแปด วันล่าสุดนะคะ App นี้จะเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ทุกอย่างนะคะของเราเลย แต่ตอนนี้เราจะมาดูรายได้ของเราก่อน ก็คือบรรทัดที่สี่นะคะ รายได้โดยประมาณของคุณนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ ที่ดูเพิ่มเติม เมื่อเรากดมาหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมของเราทั้งหมดนะคะ ในการ เอ่อ ทั้งจำนวนดูแบบเรียลไทม์นะคะ การเผยแพร่วิดีโอของเรานะคะ เวลารับชมนะคะ ให้เราเลือกหัวข้อหมวดหมู่อันที่สองนะคะ ก็คือรายได้นะคะ เมื่อเรากดรายได้หน้าที่สองแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ารายได้ล่าสุดโดยประมาณของเรานะคะ ยี่สิบแปด วันล่าสุดอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ เราสามารถดูเจาะลึกได้มากกว่านั้นนะคะ โดยการที่กดเข้าไปที่ รายได้โดยประมาณของเรานะคะ นี่ค่ะ จะเห็นกราฟคร่าวๆเลยนะคะว่าวันที่หนึ่งมิถุนาถึงยี่สิบแปดมิถุนายนนะคะ รายได้โดยประมาณของเราจะอยู่ประมาณนี้นะคะ และเราสามารถเปลี่ยนแปลงเวลาของเราให้ดูเจาะลึกละเอียดกว่านั้นได้อีกนะคะ โดยให้กดที่ ลูกศรสามเหลี่ยมลงนะคะ นี่ค่ะ เราเลือกที่เจ็ดวันล่าสุดดูนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า เจ็ด วันล่าสุดนะคะ รายได้ที่เราได้รับนะคะ จะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีเช็ครายได้ของเรานะคะ แบบรายวันเลย เดี๋ยวกลับไปที่หน้าแรกกันนะคะ แอดมีข้อแนะนำมาบอกก็คือสำหรับผู้ที่สร้างรายได้ใหม่ในครั้งแรกนะคะ การดูรายได้ของเรานะคะ เขาจะอัปเดตทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้งของแอดนะคะ ก็คือ เวลาที่อัปเดตนะคะ ให้ดูว่าเราเปิดสร้างรายได้วันแรกเวลาไหนนะคะ เช่น แอดเปิดสร้างรายได้วิดีโอแรกวันแรกนะคะ ตอน เจ็ดโมงเช้า รายได้ของเราก็จะอัปเดตทุก เจ็ดโมงเช้าเหมือนกันนะคะ เราสามารถเข้ามาดูรายได้ตรงนี้นะคะ จะมีการอัปเดตให้เราทุกวันนะคะ เวลา เจ็ดโมงเช้าค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือเทคนิคดีๆที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ